ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันว่าเห็นคนตาย ฝันเห็นคนตายศพ ทำนายฝันว่า จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค หรือโชคลาภทางการค้าขาย และหน้าที่การงาน ถ้าฝันว่าคนตายนั้นมีน้ำเหลืองและหนองไหลยั้วเยี้ย ฝันนั้นจะทำให้โชคลาภสูงขึ้น ส่วนเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นคนตาย ได้แก่ หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ สี่สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ และ สี่ศูนย์เก้า ทำนายฝันเลขเด็ด เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ